สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เรื่องเล่าสอนใจอุทัยทิพย์ channel นะครับ ถ้าหากจะเอ่ยคำว่าสายแนน ซึ่งเป็นคำในภาษาอีสาน ทุกท่านเข้าใจในความหมายของคำคำนี้ไหมครับ สำหรับคำว่าสายแนน มีคนให้คำนิยามไว้นะครับคำว่าสายแนนนี้ก็คือคู่สร้างคู่สม คู่รักที่ผูกพันกันมา ท่านเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ บางทีท่านจากถิ่นฐานบ้านเกิดของท่านเอง ไปที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ ไกลแสนไกล แต่ท่านกลับไปเจอกับคนอีกคนหนึ่งซึ่งท่านไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่เมื่อเจอหน้ากันแล้ว ท่านกลับมีความรู้สึก ผูกพัน เหมือนกับว่าเคยรู้จักกันมาแล้ว นานแสนนานนะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็มักจะเกิดขึ้นกับหนุ่มสาว แล้วต่อมาก็ก่อเกิดเป็นความรัก สรุปแล้วก็คืออะไรล่ะครับ นั่นก็คือคำว่าสายแนน ที่ผมจะให้นิยามต่อไปนี้ก็คือสายใยแห่งความรัก ที่ผูกพันกันมา ไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะครับ และอาจารย์เหน่งนอนน้อยก็ได้เขียนเรื่องนี้ขึ้นมา นั่นก็คือเรื่องสายแนนสายใยแห่งรัก เป็นเรื่องที่ดีต่อใจอีกเรื่องหนึ่งสำหรับอุทัยทิพย์นะครับ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ตามไปได้เลยครับที่อุทัยทิพย์ channel นะครับ อ้อก่อนรับชมรับฟังนะครับ ฝากกด Subscribe นะ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไปให้กับทุกท่าน ที่ท่านรักนะครับ เพื่อที่จะได้รับความสุขความสนุกสนานจากอุทัยทิพย์ channel และก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับอุทัยทิพย์ channel ในการทำงานดีๆ ออกมาสู่สายตาของท่านผู้ชมผู้ฟังต่อไปครับ ตามกันมาสิครับ รออะไรล่ะ
เรื่องเล่าสอนใจอุทัยทิพย์ channel เต็มใจเสนอ ผลงานของ อาจารย์เหน่งนอนน้อย สายแนน สายใยแห่งรัก สายแนนคือสายใยแห่งความรักที่ผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนของบรรดาหนุ่มสาว ที่เคยอยู่กินดองกันมาเมื่อชาติที่แล้ว ทำให้เมื่อถึงเวลาของชาตินี้ แม้จะไปก่อเกิดมีกำเนิดที่ห่างไกลอยู่กันคนละทิศคนละทาง ต่างถิ่นต่างฐาน ถูกวางไว้ให้ไปเติบโตคนละท้องที่ ต่างคนต่างศักดินา แต่เขาและเธอก็จะต้องมาได้ประสบพบเจอกัน และใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เหมือนกับที่เคยผ่านมาทุกภพทุกชาติไป หนุ่มกทม.ที่จบวิศวะเครื่องกล มาทำงานออฟฟิศญี่ปุ่นย่านอโศก เป็นช่างซ่อมบำรุงเครื่องจักรโรงงาน ตามนิคมอุตสาหกรรม ของออฟฟิศขายเครื่องจักรกลโรงงานยี่ห้อหนึ่ง ก้อย สาวน้อยจากแดนไกล ที่เรียนจบมหาลัยแล้ว มาทำงานที่เดียวกัน มาเป็นเสมียนธุรการ ก้อยเป็นคนสวยน่ารัก เธอตัดสินใจรับเอกไว้เป็นเพื่อนที่รู้ใจ ในยามเหงาของสาวตจวไกลบ้าน ที่มาทำงานในเมืองใหญ่อย่างกทม.แป้งฝุ่น ผู้ช่วยช่างประจำออฟฟิศ เป็นเพื่อนซี้ของพระเอกเรา ไปทำงานซ่อมเครื่องจักรทุกจ็อบด้วยกัน แบบลุยไหนลุยกันไม่หวั่นแม้วันมามาเอ้ยมามาก แบกิล วิศวกรหนุ่มชาวต่างชาติที่มาทำงานในที่ที่เดียวกัน เป็นเพื่อนสนิทของเอกกับแป้งฝุ่น มีนิสัยหน่อมแนมจำจัน ทานไม่เลือก ส้มตำปลาร้าก็กินได้แซ่บแซ่บ ฝรั่งในฝันของอีนางเอ้ยเลยมัน แบกิลของพวกเรา เปิดรายการอย่าหาว่าน้าสอนของน้าเน็ก ทางช่องไลฟ์สด Facebook Watch สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ น้าเน็กถาม ชื่อเอกครับนะ เอกตอบสาย เอก อายุเท่าไหร่ครับเอก น้าถาม อายุ25ครับนะ เอกตอบ เอกทำอาชีพอะไร น้าถาม วิศวกรซ่อมบำรุงเครื่องจักรโรงงานครับน้า อ๋อครับ เอกมีอะไรจะคุยกับพี่ครับ น้าเน็กเปิดเรื่อง คือมีปัญหาคือผมคบกับผู้หญิงอยู่คนครับนะ ตอนนี้เราแยกกันอยู่ ผมคิดถึงเธอมากเลยครับนะ เอกเล่าเสียงอ่อย รักกันมาก กูถามคำเอก มึงเป่ากันหรือยัง น้าถามตรงๆ <laughs> ยังครับนะ เอกทำเสียงตะกุกตะกักมีพิรุธ อย่ามาตอแหลกูฟังออก เป่ากันหรือยัง น้าแซะถาม ครับครับนะเดือนละครั้งประมาณ 3-4 วันเอง เอกละล่ำละลักตอบแบบอายๆน้อยจัง น้าเน็กทำท่าคิดเท้าคางขึ้นมองบน ที่หยุดไม่ได้ทำกันนะครับนะ เอกตอบทำน้าเน็กหลุดสะดุดหัวทิ่มลงโต๊ะ ไอ้สลัดเอ้ยนี่มึงเอาแรงมาจากไหนกันฮะเป่ากันทุกวันนะ น้าเน็กโวย อย่านับเป็นวันเลยครับนะนับเป็นมื้อต่อวันดีกว่าครับนะ เอกตอบทำนะหงายหน้าร้อง กรี๊ดโอ้ yes ไอ้สลัดเอ้ย น้าเน็กอุทาน โชคดีที่มึงโทรติดนะเอก น้าเน็กกล่าวปิดรายการ แป้งฝุ่นที่นั่งอยู่ปลอมเสียงเป็นเอกส่งเสียงหัวเราะฮิแบบกวนๆ กราบสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักของกระผม แป้งฝุ่นทำเสียงนายก เรื่องราวของหนุ่มสาวที่ได้มาพบรักกันในที่ทำงานออฟฟิศแห่งหนึ่งในกทม.เอกหนุ่มวิศวกรวัย 25 จากกทม.ได้มาหลงรักสาวก้อย สาวน้อยคนสวยแดนไกลจากอีสาน ที่เข้ามาทำงานเป็นเสมียนธุรการงานประจำออฟฟิศของคนญี่ปุ่นย่านอโศก ทั้งคู่สานสัมพันธ์รักในที่ทำงานแบบลับๆที่เป็นสิ่งต้องห้ามเป็นกฎเหล็กของออฟฟิศคนญี่ปุ่นที่ว่า คู่รักห้ามทำงานที่เดียวกันตามแบบของพวกเขา ที่เราต้องระวังและทำตามๆกัน เพราะมันเป็นนายจ้างยังไงล่ะ ความรักที่สุกงอมจนทั้งคู่แอบย้ายมาอยู่ด้วยกันในแมนชั่นย่านดินแดงแบบลับๆในบรรยากาศที่ in love แบบของคนหนุ่มสาวชาวเมืองกรุง จนกระทั่ง ก้อยได้รับจดหมายจากทางบ้านให้กลับไปเยี่ยมดูใจยายที่ล้มป่วยแบบกระทันหัน เอกที่กลับมาจากการไปติดตั้งเครื่องจักรกล ย่านนิคมอุตสาหกรรมแถวชลบุรี3 วัน 3 คืน มือถือที่ห้ามนำเข้าไปในลายผลิตถูกใส่ไว้ในตู้ล็อกเกอร์ มันมีแจ้งเตือนสายที่ไม่ได้รับหลายๆสายจากน้องก้อย เอกได้กลับมาเจอห้องพักที่ว่างเปล่าพร้อมจดหมายจากทางบ้านของก้อย กับข้อความเขียนแปะติดไว้บนโพสต์อิทว่า รักพี่เอกมากนะ ไม่ต้องเป็นห่วงก้อย ก้อยจะรีบกลับมาหาที่รักนะคะ รักเสมอจากก้อย เอกกับแป้งฝุ่นและแบกิลเพื่อนซีที่ทำงานได้เฮฮาปาร์ตี้กันในสถานะคนโสดเมียไม่อยู่หนูร่าเริงได้เพียง3 วัน ความคิดถึงของคนรักก็ได้เริ่มทำหน้าที่ของมันทันที เอกเริ่มฝันประหลาดถึงก้อยว่าเธอจะไม่ได้กลับมาหาเขาที่กรุงเทพอีกแล้ว พญางูใหญ่ที่ขดร่างอยู่ลายล้อมเธอ ภาพก้อยที่ยื่นมือมาหาเขาแต่เขาไม่สามารถไปสัมผัสมือน้อยๆของก้อยได้ ข้อความเป็นคำผยากล่าวถึงคำว่าสายแนนเป็น keyword สำคัญ ที่เอกคนเกิดกทม.ไม่สามารถจะเข้าใจมันได้ ไปหา search ดู Google มันคือคำว่าเนื้อคู่ของคนอีสานนั่นเอง มือถือของก้อยที่ไม่สามารถติดต่อได้แล้วในขณะนี้ ตั้งแต่เธอได้จากไปไม่เคยได้คุยกันเลย ทำให้เอกเริ่มจิตตก จนนำไปปรึกษาแบกิวกับแป้งฝุ่นเพื่อนสนิทสายฮา ไอ้แป้งฝุ่นจอมวางแผน ทั้ง3คนลางานกัน แป้งฝุ่นรับอาสาขับรถพาเอกไปหาก้อยเอง ตามที่อยู่หัวจดหมายที่ก้อยทิ้งไว้ ให้เดินทางจากกรุงเทพมุ่งสู่บ้านของน้องก้อยกัน หมู่บ้านที่อยู่ไกลปืนเที่ยงทางภาคอีสานแดนไกลที่เขาไม่รู้จักไม่เคยได้ยินแม้แต่ชื่อของมันเลย บ้านหนองงูใหญ่ หมู่บ้านลับแลแห่งแดนอีสานซึ่งแป้งฝุ่นก็ขับพาหลงด้วยความไม่ชำนาญทางการใช้ Google Map ของมัน แป้งฝุ่นมันขับตามแผนที่ดาวเทียมสรรหาที่จะพาไปเจอผีสางได้ตลอดทาง เหมือนมีบัญชาจากผู้มีอำนาจลึกลับอยู่เบื้องบน มาบงการให้เหล่าบรรดาภูตผีปีศาจที่น่ากลัวมาสกัดกั้นการเดินทางของพวกเขาทั้ง3คน มาให้ได้มายืนให้พบเห็นตลอดเส้นทางในการเดินทางมาของพวกเขาในครั้งนี้ ผมว่าผมเห็นกับตายายแก่ๆยืนอยู่ที่ข้างทางนะครับทุกคน แบกิลที่นั่งอยู่ทางด้านเบาะหลังเอ่ยทักขึ้น เขาห้ามทักกันนะไอ้แบกิลเห็นอะไรข้างทาง แป้งฝุ่นเอ่ยห้ามทันทีเพราะมันก็เห็นเช่นกัน ทำไมหรอครับอย่าบอกนะว่ามันเป็นผี แบกิลเอ่ยถาม เปล่าเปล่าเปล่ามันแก่ <laughs> แป้งฝุ่นตอบพลางหัวเราะร่า กูว่าจะไม่หลอกแล้วนะไอ้พวกบ้าเนี่ยมันดันเสือกมาว่าน้องอ้ำพัชราภาพของกู ผีตาแก่คำรามลั่นหันไปมองผียายที่ยืนทำหน้าเงางอนพลางทำท่าสะดุ้งนิดๆร้องอุ้ย นี่ก็มายืนแก่จริงๆนั่นแหละเห็นไหมมันเอาไปล้อกันเลย <laughs> ผีตาบนกลับที่มองเห็นหน้ายาย ไอ้พวกสลัดนี่ มาบูลลี่กู ถีบหน้าหงายเลยนี่ พูดขาดคำผียายก็ยกเท้าขึ้นถีบไปที่ผีตากระเด็นลอยหายไปข้างทางทันที ดันกัดกันเองไม่ได้ไปหลอกมันต่อเลยผีมัน แต่เอกกับแป้งฝุ่นและแบกิวก็ผ่านมันไปได้ด้วยการนำทางมาช่วยเหลือของเด็กน้อยในฝันของเอก น้องส้มจุก กุมารน้อยที่อาสามาช่วยด้วยเพราะอ้างว่าเป็นลูกของแม่ก้อยกับพ่อเอกที่จะมาเกิด ที่แป้งฝุ่นมันสัมผัสได้ว่ามีตัวตนจนเกิดกลัว แต่ก็ไม่สามารถมองเห็นตัวตนของกุมารน้อยได้เพราะ ในภวังค์นั้นส้มจุกได้อาศัยใช้สิงร่างของแป้งฝุ่นเอานั่นเอง ที่มาต่อสู้กับผีร้ายต่างๆจนแป้งฝุ่นรู้สึกหมดแรงดูโทรมเป็นหมาจรจัดเลยในแต่ละวันของมัน ทั้งสองเดินทางไปจนถึงบ้านหนองงูใหญ่จนได้โดยบังเอิญ เอกกับแป้งฝุ่นแบกิวถูกต้อนรับจากชาวหมู่บ้านหนองงูใหญ่ปานวีรบุรุษในฐานะผู้มาเยือนจากแดนไกล เพื่อมาแก้คำสาปที่ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวกันตลอดมา เขาได้พบเจอกับความเชื่อประหลาดที่ชาวบ้านผูกพันกันมานานนม ความเชื่อที่มีมาเรื่องพญานาคกับตระกูลต้องห้ามที่น่ากลัว ก้อยและยายทาคือคนตระกูลนั้นที่ถูกสาป ก้อยคือนางบำนาญที่ถูกเลือกจะต้องถูกถวายตัวรับใช้จอมเทพนาคา แต่ก้อยที่เริ่มโตเป็นสาว ได้หลบหนีชะตาชีวิตโดยไปเรียนต่อและหางานทำที่กรุงเทพ จนเธอได้ทำผิดผีโดยละทิ้งพรหมจรรย์มอบให้กับชายคนอื่นคือเจ้าเอกของเรานั่นเอง จนเทพนาคารู้เข้าด้วยญาณทิพย์ทรงพิโรธสาปให้ยายทาของก้อยเป็นอสูรปอบ กลางวันล้มป่วย กลางคืนออกอาละวาดไล่ฆ่ากัดกินทำร้ายชาวบ้าน คืน15ค่ำที่จะถึงนี้ ก้อยจะถูกทำพิธีถวายตัวล้างมลทินให้เป็นขององค์เทพนาคา ซึ่งเอกของเราจะยอมมันให้เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะก้อยคือผู้หญิงของเขาคนเดียวที่เขาต้องไปทวงเธอคืนกลับมาจากองค์พญานาคที่มีอิทธิฤทธิ์ล้นฟ้า ฝ่ายคำล่าสาวน้อยชาวบ้านที่น่าสงสาร ที่เธองดงามที่สุดแต่ไร้ชายใดกล้าเข้ามาใกล้ เนื่องจากถูกล่ำลือจากชาวบ้านว่าเธอเป็นร่างของผีแม่ไม้จำแลงมา ได้มาต้องตาต้องใจกับแบกิวของเรานั่นเอง แบกิวให้สัญญากับสาวน้อยที่น่าสงสารว่า จะพาเธอให้หลุดพ้นจากคำนินทาสายตารังเกียจเดียดฉันของบรรดาชาวบ้านที่มองเธอให้ได้ อัน ผัวของคำลาเองค่ะ คุณป้าคุณลุงมองทำไมเหรอคะอิจฉาละสิ <laughs> คำล่าเดินเฉิดฉายไปในตลาดนัดของหมู่บ้าน หาทักทายพ่อค้าแม่ค้าที่เคยชอบนินทาว่าร้ายเธอต่างๆนานา ว่าอีผีแม่ไม้หากินผู้ชายไปวันๆ ทั้งที่เธอยังไม่เคยผ่านมือชายมาเลยสักคน เพราะไม่มีใครกล้ามาลองดีกับผีสางตัวเป็นๆเห็นกันจะๆในแบบนี้กลางวันสวยสคราน ตกกลางคืนไล่สังหารล่าผู้ชายหื่นไปทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ยาทาสเอ้ย ทายาทเศรษฐีนักธุรกิจพันล้านจากประเทศอังกฤษค่ะคุณน้า คำล่ากำลังตั้งท้องกับเขา2 เดือนแล้วค่ะ คำล่าอวดแฟนหนุ่มแบบสนุกปาก เดียวคำลา แบกิวมาเบรกคำล่ากลางทางระหว่างเดินทางกลับบ้านกัน2 คน คำล่ารู้ตัวว่าใช้แบกิวโกหกชาวบ้านจนแบกิวคงน่าจะโกรธเธอแล้วเธอจึงยกมือไหว้ขอโทษเขาหน้าสลด ขอโทษนะคะอย่าโกรธคำล่านะคะ คุณ ก็พวกชาวบ้านพวกนั้นน่ะชอบนินทาว่าร้ายคำล่าว่าเป็นผีสางพากันตั้งข้อรังเกียจต่างๆนานา แบกิวอย่าโกรธคำล่านะคะ เธอยกมือไหว้พลางพร่ำขออย่างน่าเวทนาน้ำตานองหน้า ถ้าวันหนึ่งความจริงปรากฏ แบกิวเอ่ยถามเธอ คำล่าจะบอกชาวบ้านว่า คำล่าไม่ระวังเองหกล้มจนแท้งลูกไปทำให้แบกิวโมโหจนทิ้งคำล่าไป คำล่าทำหน้าเศร้าจัดจนแบกิวหลุดหัวเราะออกมาที่เธอแต่งเรื่องเป็นตุเป็นตะ แล้วใครบอกว่าผมจะทิ้งคุณกับลูกไปแล้วคุณเมียของผม แบกิวได้ทีรวบเธอมากอดไว้ในอ้อมแขนทันที จนคำล่าตกใจในอ้อมกอดของเขา แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่ง ลูกของเราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคุณเมีย แบกิวหัวเราะออกมาส่วนคำล่าบัดนี้เธอได้พ้นคำสาปที่ชาวบ้านรุมประณามเธอแล้ว ว่านางผีแม่ไม้กินผู้ชายเป็นอาหาร แบกิวจะเป็นพยานว่าเธอคือเมียที่ดีและจะเป็นแม่ของลูกเขา เป็นผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาที่มีผู้ชายมารักได้เหมือนหญิงสาวคนอื่นๆในหมู่บ้านหนองงูใหญ่แห่งนี้ ด้านเอกกับแป้งฝุ่นส้มจุก วางแผนให้กันว่า จะไปตามหาก้อยที่ถ้ำนาคา เสียงกุมารส้มจุกออกความเห็น
ถ้ำนาคานั้น มันจะต้องเดินผ่านพื้นป่าที่รกชัฏไปถึง3 วัน 3 คืน ลำบากมากปนนั้นนอกจากนั้นมันจะต้อง
แป้งฝุ่นสมจุกบรรยายเป็นตุเป็นตะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเองจะเดินไปทำไมมันมีถนนตั้ง8 เลนตัดผ่านมีรถสองแถววิ่งไปส่งยันหน้าถ้ำมันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วโว้ยไอ้คนกรุงเทพนี่มันปึกแถววะ <laughs> บอกข้ากินหัวมึงเอ้ย ลุงชาวบ้านที่เดินผ่านมาไปทำนาหัวเราะใส่พวกมันทั้งสามโดยเฉพาะเอกที่ยืนหน้าละห้อยหมดอาลัยตายอยากไปกับไอ้แป้งจุกที่มันมั่วได้ใจ
แหม ก็ส้มจุกไม่รู้นี่พ่อเอกว่ามันเปลี่ยนไปแล้วหนูก็เพิ่งมาพร้อมกับพ่อนี่แหละ
ส้มจุกบนอดครวญให้เอกฟังในร่างของแป้งฝุ่น แต่พลันก็มีชาวบ้านกลุ่มชาวนาเดินสวนออกมา ทุกคนเหลียวมองหน้าไอ้คนกรุงเทพสองคนที่ยืนหืนห้อยเป็นเสาหิน กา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  พี่เอกพี่เอกของก้อย มีเสียงตะโกนออกมาจากกลุ่มชาวนามีสาวนางหนึ่งวิ่งมาจับมือเจ้าเอกกุมไว้เธอมีสีผิวหน้าตาที่ดูดำคล้ำจนเอกทำท่าตกใจนิดๆกับเธอแต่พอเพ่งมองดูดีๆเอกถึงกับอุทานเสียงหลง ก้อย เอกกระโดดสวมกอดเธอทันทีที่จำเธอได้
เอาอิหยังวะ
แป้งจุกที่ยืนมองอยู่ถึงกับยืนงงในดงผักชีเอ่ยอุทานออกมา ใช่ครับ อิหยังว่าเหตุการณ์ที่มันผ่านมามันกลับกลายไปตามยุคตามสมัยดังคำครูปรีชาเสียงเหนือได้เอ่ยไว้ ความจริงก็คือความจริง
เย้พ่อเจอแม่แล้วส้มจุกดีใจจังเลย
กุมารส้มจุกในร่างแป้งฝุ่นลิงโลดกระโดดวิ่งสลับขาตบมือดีใจไปตามทาง ชาวบ้านที่ยืนมองดูพฤติกรรมของมันต่างยืนมองกันตามไป สนุกละสิมีตัวบ้าอะไรเพิ่มมาให้รื่นเริงบันเทิงใจกันในหมู่บ้านอีกแล้วพวกเรา ชายแก่ชาวบ้านคนหนึ่งบ่นระอาใจพลางส่ายหน้ายิกยิก ถ้ำนาคาที่เปลี่ยนมากลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวดังปังปุริเย่ยอดฮิต จอมเทพนาคากับตำนานนางบำนาญมันได้หดหายไปไหน ตอบ มันหายไปตามกาลเวลาครับ ก้อยที่กลับมาทำนาจนตัวดำปี ไม่ว่าเธอจะขาวสวยหมวยอึมยังไงที่ออฟฟิศกรุงเทพ ถ้าได้กลับมาทำนาเธอจะกลายร่างเป็นดำปีหมีควายเช่นอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม เอ้ย เช่นนี้ครับท่านผู้ฟัง หนุ่มๆกรุงเทพที่ตามมาเจอได้แต่งงงวยกับคนสวยของเขาที่เปลี่ยนแปลงไปได้นะพวกเธอ จบแล้วเหรอครับเนี่ย อ๋อยังไม่จบครับยังมีภาค2ให้สนุกสนานกันต่ออีกนะครับ เร็วๆนี้แน่นอนสำหรับภาค2ของสายแนน สายใยรักของอาจารย์เหน่งนอนน้อย หวังว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านคงจะหลับตาพริ้มด้วยความสุขในการรับฟังในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้อุทัยทิพย์ channel ขออวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน จงพบแต่ความดีมีแต่ความสุขถูกหวยตลอดทุกงวดนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับกำลังใจน้อยๆจากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน จะทำให้อุทัยทิพย์ channel ได้มีลมหายใจที่จะทำเรื่องราวดีๆสนุกสนาน และก็ลึกลับมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังตลอดไปครับ กดเลยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะ ฝากอุทัยทิพย์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ